สวัสดีครับผมโอ๊ตจาก BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดปิดไฟสูงของ BYD ATTO 3 นะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันที่ก้านไฟเลี้ยวขวามือนะครับ ถ้าเราอยากเปิดไฟสูงนะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเปิดไฟหรือเปิดไฟอัตโนมัติครับ ถ้าอยากเปิดไฟสูงให้ผลักไปด้านหน้า1ครั้งครับ แล้วก้านไฟเลี้ยวจะเด้งกลับมาที่ตำแหน่งเดิม แล้วไฟสูงก็จะทำงานครับ เดี๋ยวดูที่เสาไฟตรงนี้นะครับ ผลัก1ครั้งไฟสูงดับ ผลัก1ครั้งไฟสูงติดครับ นี่ โอเค ถ้าไฟสูงติดก็จะมีรูปโลโก้ไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับ ติดขึ้นมา ผมผลักไปข้างหน้าครับ ปิด ผลักข้างหน้าเปิดครับ และถ้าขึ้นตัวไฟสีเทาแล้วก็มีตัว A แบบนี้ก็คือไฟสูงอัตโนมัติเตรียมทำงานอยู่นะครับ ถ้าดีเทคได้ว่าไม่มีรถไฟสูงอัตโนมัติก็พร้อมที่จะทำงานเปิดปิดได้ครับ ตัวเปิดปิดมาอยู่ที่การตั้งค่าหน้านี้ครับ Driving Assist ครับ HMA ครับตัวนี้ครับ เป็น High Beam ครับ เป็นไฟสูงอัตโนมัติเปิดปิดได้ ถ้าเราปิดปุ๊บ ตัวโลโก้สีเทาตัวนี้ก็จะหายไปครับ เปิดปิดได้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเปิดปิดไฟสูงของ BYD ATTO 3 ครับ